ตอนนี้ดิฉันอายุ ห้าสิบห้า น้ำหนัก หกสิบห้า สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ มีปัญหาช่องคลอดค่ะ มีอาการมดลูกหย่อนเหมือนที่คุณหมอเล่ามาทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ทุกข์ใจมาก ขอคำแนะนำหน่อย จากอาการที่เล่ามามีภาวะมดลูกหย่อน เพราะอายุมากขึ้น เข้าสู่วัยทอง แต่สิ่งที่ซ้ำเติมอาการคือน้ำหนักตัวที่เกินเกณฑ์ค่ะ ทำให้มีไขมันสะสมในช่องท้อง ตัวไขมันเนี่ยแหละค่ะ จะไปกดทับมดลูกและกระเพาะปัสสาวะที่ต่ำลงอยู่แล้ว ให้เลื่อนต่ำลงมากกว่าเดิม นี่เป็นเหตุที่ทำให้มีอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดหน่วงท้องน้อย ปัสสาวะบ่อยและกลั้นฉี่ไม่อยู่ค่ะ วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นแนะนำให้ฝึกขมิบอุ้งเชิงกราน เลี่ยงการยกของหนัก เบ่งแรง และไม่ปล่อยให้ท้องผูกค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยคือการควบคุมอาหารและลดน้ำหนักค่ะ ถ้าปรับน้ำหนักลงมาให้เหลืออยู่ที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ กิโล จะช่วยลดแรงกดในช่องท้องได้อย่างชัดเจน อาการมดลูกหย่อนก็จะเบาลงค่ะ และไม่ได้ช่วยแค่เรื่องมดลูกหย่อนเท่านั้นนะคะ ยังช่วยถึงเรื่องสุขภาพในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ หลอดเลือด และข้อเข่าด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากทรมานกับอาการมดลูกหย่อน ทำตามที่หมอแนะนำ รับรองว่าดีขึ้นแน่นอนค่ะ ใครอยากได้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอพรไว้ หมอมีไลฟ์สดทุกวันอังคารถึงพฤหัสเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไป ถามตอบกันได้เลยสดๆหน้าไลฟ์ แล้วมาเจอกันนะคะ